พวกมันมีจุดประสงค์มาที่นี่ และเกิดมาที่นี่ทำไม นั่นยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เกี่ยวกับพวกปรสิต ซึ่งมันจะทำการเข้ายึดร่างกายไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน เพื่อที่จะเข้าไปยึดครองโลกผมเคน และที่ต้องมานั่งบรรยายแบบนี้ ก็เพราะว่าตอนเอาตัวรอดเนี่ย ผมไม่มีเวลาพูดสวัสดี เพราะว่าเวลา generate world เนี่ย พวกมันจะเกิดอยู่ทุกที่เลย ไม่เหมือนกับ Parasite ที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้ ที่มันจะเกิดสักประมาณ สองสาม วัน แต่ว่ามันจะเกิดเลย แต่มันไม่ได้เกิดมาน้อยๆด้วย มันเกิดขึ้นมาเยอะ และหลังจากที่ผมรีวิว add-on นี้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็มีอัปเดตมาใหญ่ๆ แล้วก็มีบอสเพิ่มมาอีกสองตัว โอ้ย แม่เจ้าโว้ย เออ ทุกคนคิดว่ามันมีแค่ add-on เดียวหรอครับ ไม่หรอก มันมีเยอะกว่านั้นเว้ย ไม่ว่าจะเป็น add-on อาวุธหรือไม่ก็ add-on ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง และจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้ที่ เฮ้ย เกิดมาดี เนี่ย โล่งเลย ต้องรีบครับผมคุณผู้ชม ต้องแข่งกับเวลาตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรมา เป็นเรื่องดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อมเลย กำลังจะไปฆ่าหมูอยู่ดีตัวนี้มาเฉย โอ้แล้วดีนะถูกต้อง ในดงป่านั่นน่าจะ work อยู่ ผมติด slow คุณผู้ชมผมติด slow เฮ้ย เออ มาค่อนข้างสวยอยู่ คราวนี้ ตัวไหนอยู่รอบๆไหม หมูอะ เมื่อกี้เห็นหมูอยู่แวบๆมันหายไปไหนแล้ว ถ้าผมไม่มีอาหารผมจะขาดอาหารตายนะเนี่ย โอเคมันฆ่าหมูแล้วโอเค อาจจะต้องหาบ้าน อาจจะต้องทำบ้านเองด้วยซ้ำไป อือหือ เอาเอา จะเลื่อนเว้ยไม่ได้วาง ไอ้ เออ อ่า อ่า เซฟโอ้โหยังอยู่นี่ว่ะ ผมขอคราฟไม้ก่อน อุดรูรั่วต่างๆ ค่อนข้างยากอยู่นะ เออ ประมาณนี้ไปก่อน ผมต้องการไม้ที่ยังไม่แปรรูปอีก แปดอัน เอ้ย อุดตรงนี้ทำไมล่ะ เฮ้ย อาวุธอันแรก เพราะว่า Advanced เอ้ย เพราะว่า Advanced Stone Sword น่าจะแรงกว่า แรงกว่า Advanced Wooden Sword ใช่ใช่ มันคงไม่เกิดในถ้ำด้วยนะ ถ้าเกิดในถ้ำบุญนี่จะแบบเศร้าเลยอะ แต่เราต้องการหินอีกนี่หว่า ลืมเลย Damn อะไรวะเนี่ย เละอย่างนี้ ทำไมมันระเบิดอะไรกันบ่อยอย่างวะ คือมันก็ระเบิดแบบไม่มีสาเหตุอะ ผมควรทำบ้านใต้ดินอยู่ดีไหมเนี่ย ตัดสินใจละ ต่อจากนี้บ้านด้านล่างจะเป็นของผม จะเป็นบ้านผม โอเค อุดปิดตายไว้เลย อุ้ย จะอุดเราทำไมล่ะ เฮ้ย ส่วนทางขึ้นเรา เราค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันอีกที นี้จะเป็นทางขึ้น เสียง ซอมบี้ชัดเจน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ขออุดก่อน หมุนสิ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เล่นแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ อยากจังวะ โอเค อืม Compressed Stone อ่ะ Advanced Iron Sword โอเค Diamond Nugget เอามาทำอะไรวะ Compressed Stone หรือว่าไม่มี มี Advanced Stone Sword เหรอ ในโทรศัพท์ไม่มี Advanced Stone Sword กำแล้วไง ผมอาจจะต้องไปหาอาหารมา ขอเก็บทรัพยากรตุนก่อน นี่ สิ่งที่ผมจะเอาไปก็มีแค่ดาบนี่แหละ ถ้าเกิดว่าผมตาย ก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นไรมาก มันคงไม่มีตัวอะไรยืนนะ เกือบแล้วไง อืม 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 พูดไม่ทันขาดคำ มาอีกแล้วไงล่ะ ตายกัน ไปอยู่ตายแล้ว ไม่ตายที อะไรพัง เฮ้ยอยู่ตายแล้ว ชุดกองพังยังไม่ตายยังงั้นเหรอ โอ้โหความตายไม่อยู่ตายพอดีแล้วไม่ได้เซ็ตเตียงด้วย ไปหาอะไรอะ อุ้ย เฮ้ยได้อาหารได้อาหาร ไปเผาอาหารก่อนเลย ไม่งั้นโผล่มาตกใจหมด เหล็กมาเก้าก้อน แต่คนแก่มาหนึ่งละโอเค จะบ้าตายเมื่อกี้ อะไรอู้วะเสียงอะไรอะ ฮะ โอ้โห ตายอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม มาแล้วมายอมรับความตาย โอ้ยังหรอกเว้ยเฮ้อ มันต้องมีดิวะ วัวเหรอ ใช่ไหม ใช่วัวใช่ไหม วัว เออ อ้าวหาย หายง่ายยังวะอ๋ออยู่นี่ แกด้วย เออ แกะ ไปเออ วะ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  โอเคมันเข้าแถวๆต้นไม้ได้ ได้ยิงด้วย ลงลง กันนาวด้วย ติด โอ้ยแน่ แน่แน่แน่ โอ้โหมีตัวนี้อยู่ด้วย แล้วผมจะรอดยังไง จะรอดยังไงคุณผู้ชม มีทางลงไหม ทางลัดอะไรเงี้ยมีไหม จะต้องขุดดิ่งลงไป ลงขุดดิขุด อุด เฮ้ย เออ นี่ไง นี่ไง รอดแล้วเห็นไหม บอกแล้วมันต้องถึงก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการเอาชีวิตรอดในคราวนี้เป็น Parasite นะครับผมกับ เอ่อการเอาชีวิตรอดกับ Parasite ผมซึ่งเป้าหมายของผมในคราวนี้ก็จะเป็นการฆ่าบอสทั้งหมด ของ แอดออนนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ อี พี สองมาไวๆนะครับผมและต่อไปจะเจออะไรเนี่ย ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับผมสวัสดีครับ